สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามา ดูอีกหนึ่งงานที่บริษัทของเราผลิตนะคะ
I love print.
นั่นก็คือบอร์ดไดคัตหรือสติกเกอร์ติดฟิวเจอร์บอร์ดนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นป้ายเมนูอาหาร ป้ายออกบูธจัดนิทรรศการ ไม่ว่างานจะเร่งจะด่วนแค่ไหน เราก็ผลิตได้ทันเวลาแน่นอนค่ะ เพราะว่าเรามีเครื่องผลิตที่รวดเร็ว มีมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรีดสติกเกอร์ ที่ติดสติกเกอร์ได้อย่างเรียบเนียน ไม่เป็นฟองอากาศ และเครื่องไดคัตที่ไดคัตได้อย่างรวดเร็ว และแม่นยำ สติกเกอร์ที่เราใช้นั้นจะเป็นสติกเกอร์กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์สีไม่หลุดไม่ลอกนะคะ และในส่วนของฟิวเจอร์บอร์ดนั้น เราก็มีความหนา สาม มิลและ ห้า มิล ให้ลูกค้าเลือกสรรค่ะ หรือลูกค้าท่านไหนไม่ชอบฟิวเจอร์บอร์ด เราก็มีโฟมบอร์ดเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้ลูกค้านะคะ ไม่ว่างานลูกค้าจะมีรูปร่างที่ซับซ้อน หรือมีมุมโค้งเยอะแค่ไหน เครื่องของเราก็เอาอยู่ค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อมาหาเราได้เลยนะคะ